ยามฝนเนาะพี่น้อง มาหาเห็ดครับพี่น้อง ก็บ่เช้าปานใดมาสายแล้ว เสียงยังแหบอยู่ ไป หาเห็ดนำกันพี่น้อง ลุย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง นี่หมู่หนึ่งเห็ดปวกเลย ไปเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง ป้าดโถพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเผาเห็ดปวกทั้งนั้นเลย ตาอ่อนซ้อนบ้านนาเอ้ย สิบรรยายนะใดเด้อพี่น้องของอยู่ของกินบ้านเฮา ปีละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มามาเก็บเห็ด ซอยแน่พี่น้องเอ้ย เอาแน่ใดบัดนี้ แต่ผมมีผู้ทายให้ เดี๋ยว ต้องเก็บทั้งไทยแหละเนาะ <laughs> อาจจะคุกคิกแน่จะน้อยครับพี่น้องเนาะ มาตั้งกล้องกันนะพี่น้อง ตั้งกล้องแน่เลยเนาะ มาบาท เก็บไปพร้อมกันเลย นี่ครับดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ถ้าบ่มาพร้อมมันนี้น่าสิบานนะพี่น้อง นี่ก็ บานสิโรยแล้ว ต้องได้ค่อยๆเอานะพี่น้องใจเย็นๆว้าย ดีใจดีใจมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เบิ่งครับ ปล่อยปืนแล้วครับพี่น้อง แม่นหมดเลยนี่ ที่ใบไม้เพิ่นดันใบไม้ขึ้นมาเนาะ วิธีเก็บก็คือสองนิ้วเนาะพี่น้องดอกบานแบบนี้ สองนิ้วหรือสามนิ้ว ก็ได้ครับแล้วแต่ถนัด โอ้ย ลักษณะแบบนี้น่าสิ ตอนเย็นเมื่อวานเนาะพอดี เพราะว่าเรามาตอนเช้าเหมือนนี้ ถ้าตอนแรงวานนี้พอดีเนาะ น่าจะเป็นจุพอดี บานเร็วเลยครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเก็บ อีกด้านหนึ่งเนาะ มาพี่น้อง คือฝนก็คือฝนฟ้าวเก็บกับฟ้าวเก็บยุงก็อยู่พอยุง ยุงเอ้ยยุงดอกสวยๆเลยพี่น้อง มามามา โอ้ยอีสานบ้านเฮาเนาะ บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ยยามฝนมาก็ได้กินเห็ดกินปลา ผักมีซี่ซ้อมก็บ่อึดบ่ยากเนาะ ถ้าดุหาก็ได้ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ปกโอ้ย เต็มๆเลยพี่น้องตัวนี้ ดอก สุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยพี่น้อง มือสมัครเล่นหาเฮ็ดครับพี่น้องบ่แม่นมืออาชีพ เราต้องค่อยๆ <laughs> เป็นดอกเพิ่นแตกเนาะ เพิ่นอยู่นำใบไผ่ครับ โอ้ยเสียกึดเลยพี่น้อง เต็มคู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ คู่หนึ่งเลยเด้อ โอ้ยดอกใหญ่ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย ดีใจแห้งจนสั่น <laughs> คิดว่าสิโชคดีปานนี้ มือสมัครเล่นเนาะเฮาบ่แม่นมืออาชีพ โอ้ย ดูนะ โอ้นะ โอ้ยกาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง อวบๆเลย เอาตัวค่อยๆ ยังมีอยู่พี่น้องยังมีอยู่ทางหน้าพู เดี๋ยวนี้เขาก็เต็มคุแล้วเขาเฮ็ดอันใดบ้าน <laughs> เปลี่ยนคู่บ่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เก็บไประยะนึงเนาะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนคู่ดีกว่าเนาะเดี๋ยว มันสิทับกันโพดเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้สอง ถังแล้วครับ สองคู่แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยพูดนะ ดอก ปิดแต่แซบพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านนา มาหาเฮ็ดครับวันนี้ โอ้โพดโพดโพด ต่ำลำเลยครับ ตอนนี้เราได้ผู้ซอยมาเก็บแล้วพี่น้อง หลังจะได้สองคู่ พักยก ให้ไม่ออกเก็บบาน เบิ่งครับไม่ออกล้มลุกคุกคานอยู่ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับ ดอกเห็ดพุ่นน่ะ โอ้น้อง ดอกเห็ดผมจะดอกใหญ่ เรากำลังลำเลียงออกมาครับ ลำเลียงออกมาจากป่าละเมาะ นี่ครับ คุที่สามพี่น้อง ง่ายกึ่มอยู่ คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ บเวทมืออาชีพหาเห็ดอย่าได้สำนี้เลยครับ อืมแม่บ้านเพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ดพุ่นน่ะผู้ปั่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตะอ่อนซอนเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ย สอนดิ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you.